วันนี้มีคอนโดแนะนำย่านบางเขนสะพานใหม่ใกล้รถไฟฟ้า bts สถานีสายหยุดมาฝากกันค่ะ ห้องนี้เป็นห้องของคอนโด Episode พหลโยธินสะพานใหม่ค่ะ เป็นห้องนอนกั้นกระจกค่ะ ขนาดพื้นที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ตารางเมตรค่ะ มาดูกันนะคะว่าภายในห้องมีอะไรให้บ้างนะคะ อันนี้ตอนนี้เราปล่อยเช่าอยู่นะคะ ใครที่สนใจเช่าทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ห้องนี้นะคะ เปิดประตูเข้ามาเราจะพบกับโซนพื้นที่นั่งเล่นก่อนเลย ด้านขวามือก็จะเป็นในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวแบบนี้ มีเตาไฟฟ้าไมโครเวฟ แล้วก็ตู้เย็นทีวีมีให้เรียบร้อยนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะมีส่วนของโซฟาให้ โต๊ะอเนกประสงค์ให้ ภายในห้องติดวอลเปเปอร์ แล้วก็ห้องนอนนี้กั้นด้วยกระจกบานสไลด์ค่ะ มีฐานเตียง แล้วก็ฟูกนอนขนาด ห้า ฟุตให้ค่ะ มีโต๊ะเครื่องแป้งให้ด้วยนะ แล้วก็มีในส่วนของตู้เสื้อผ้าให้เรียบร้อยค่ะ ภายในห้องนี้มีแอร์หนึ่งตัวค่ะ และระเบียงก็มีในส่วนของเครื่องซักผ้าให้ด้วย มีราวตากผ้าด้านบนให้ด้วยนะคะ ห้องนี้มีแอร์ทั้งหมดก็คือตัวเดียวนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งหมดในห้องนี้ ถัดมาเดินมานิดนึงนะคะ ตรงพื้นที่นั่งเล่น ด้านซ้ายมือตรงข้ามกันเป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำกั้นกระจกนะคะ เปียกแห้งให้เรียบร้อย มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เช่าห้องของคอนโดนี้ยังมีส่วนของสระว่ายน้ำให้ใช้ค่ะ มีฟิตเนสด้วย แล้วก็มีห้องสมุดเอาไว้นั่งพักผ่อนอ่านหนังสือค่ะ คอนโดเข้าออกง่ายอยู่ติดถนนใหญ่ถนนเทพรักษ์ ใกล้ห้างบิ๊กซีสะพานใหม่ แล้วก็ใกล้ bts สถานีสายหยุดเส้นสีเขียวอ่อนด้วยค่ะ